ชั้นไหนเป็นของเล่นน่ะ ชั้นนั้นไง
เดี๋ยวเราค่อยลงมานะ
ไม่เป็นไรหรอกน้องจะซื้อของแม่ก่อน
นี่เท่าไหร่รู้ไหม
ไม่รู้
อ่านตัวเลขได้แต่ยังเรียงกันไม่ได้แพงไหม
ถือว่าแพงไหม
ไม่แพง แบกไม่ได้
จะเสร็จไหมวันนี้รถ
ไม่เสร็จหรอกนะและนี่ก็คือทั้งหมดของ Central TV นะครับยังไงเจอกันเดือนหน้า สวัสดีคร
สวัสดีค่ะ
ั บครับผมวันนี้อันจ๋าพอพี่เดลี่นะครับมา Take Over Central TV เลยนะครับ วันนี้มาที่เซ็นทรัลชิดลมจะมาทำอะไรบ้างเดี๋ยวไปดูกันเพราะว่าเดือนนี้เป็นเดือนของครอบครัวอยู่แล้ววันนี้จะช้อปปิ้งเยอะมากเลยจด list ไปเยอะมากเข้าไปด้วยกันดีกว่าครับ
โอเคผ่านแล้วลูกโอ้โหเซขนาดนั้น
จริงๆต้องบอกว่า EP นี้เป็น EP พิเศษที่เราต้อนรับเดือนแห่งครอบครัวนะครับแล้วก็แฮชแท็กของเรานะในเดือนนี้คือ Central One Day กับอั๋นจ๋านะครับ
ก่อนอื่นนะจ๋าก็อยากจะขอตอกย้ำอีกทีนะคะว่า Central TV คือ Lifestyle Channel นะคะที่จะมาพร้อมความสนุกสนานด้วยคอนเทนต์ที่หลากหลายรูปแบบแตกต่างกันออกไปค่ะ
แต่ว่าเดือนนี้ก็ช้อปปิ้งแบบอั๋นแบบจ๋าเนี่ยแหละครับก็จะเป็นแบบไหนเดี๋ยวก็ไปดูกันแล้วกันนะครับแต่ที่แน่ๆต้องมีแบบของน้องพอด้วยเพราะฉะนั้นวันนี้เราจะได้ไปตะลุยของเล่นกันใช่ไหมน้องพอน้องพอจะไปดูของเล่นไหมลูกไปนี่พยักหน้าทันทีเลยก่อนอื่นนะเราให้คนที่เป็นใหญ่ที่สุดในครอบครัวเขาช้อปปิ้งก่อนดีไหมลูก
โอเค
เราไปตามใจแม่จ๋าดีกว่าวันนี้เราจะเริ่มต้นกันไปมูจิดีกว่ามาทีไรต้องมาทุกที
ถูกต้องเราต้องไปมูจิชั้น 7 ก่อนทุกครั้ง
โอ้โหเป๊ะขนาดนั้นอ่ะไปครับ ไปจับมือขึ้นบันไดเลื่อน ผมว่าเขาน่าจะอยากบันไดเลื่อนออกไปแล้วครับรายการนี้จริงๆก็โฟกัสแบบเป็นไลฟ์สไตล์แหละครับสำหรับคนที่กำลังกดดูเราอยู่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามกด Subscribe กันด้วยนะครับผมว่า Central TV ก็น่าจะเป็นบรรยากาศที่เราคุ้นเคยกันแล้วก็เป็นส่วนหนึ่งของวิถีชีวิตของพวกเรากันอยู่แล้วเพราะฉะนั้นก็ถือว่าช้อปปิ้งด้วยกันและดูซิว่าเราช้อปปิ้งเหมือนกันหรือต่างกันต่างคนต่างดูกันและกันนะครับอาจจะได้ไอเดียดีๆนะครับในการช้อปปิ้งในรูปแบบใหม่ในห้างที่เราคุ้นเคยอย่างเซ็นทรัลไม่ว่าคุณจะอยู่สาขาไหนก็ตามนะครับแต่ว่านี่เป็นสาขาหนึ่งซึ่งเรามาบ่อยมากก็คือเซ็นทรัลชิดลมนึกอะไรไม่ออกก็มาตรงนี้แหละครับเพราะว่ามันต่อเนื่องกันหมดเซ็นทรัลชิดลมเซ็นทรัลเอมบาสซีเรียงกันไปทะลุกันได้หมดมาที่เดียวครบจบหมดเลยทุกอย่าง
ชั้นไหนเป็นของเล่นน่ะ ชั้นนั้นไง
เดี๋ยวเราค่อยลงมานะเราไปมูจิก่อน
ไปมูจิก่อน
ไม่เป็นไรหรอกน้องจะซื้อของแม่ก่อน
นี่ นี่ไงถึงแล้วน้องพอมูจิเห็นไหมนั่นไงทั้งชั้นเลยเรียกว่าเป็นมูจิไปแล้วนะครับ นี่ถือว่าเป็น concept store ที่น่าจะพูดได้ว่าใหญ่ที่สุดอีกแห่งหนึ่งของประเทศไทย ผมชอบตั้งแต่แบบ display จัดเรียงมันแบบมันแน่นมัน happy หมด ไปเข้าไป เขาบอกให้เอามือแตะที่ฟองสบู่น้องพอ
ไปแตะซิไปแตะซิ
เขาบอกให้เอามือแตะ bubble แล้วลากเส้นได้ลูก เห็นไหมซึ่งในมุมหนึ่งก็ จะทำให้คุณแม่มีเวลาไปช้อปปิ้งจ้า
ใช่ใช่
เพราะคุณลูกจะอยู่ที่นี่
งั้นแม่ไปก่อนนะ
อย่างปลอดภัย
เนี่ยซื้อประจำเลย signature ของน้องพอ น้องพอก็จะมี signature stripe shirt ซึ่งเป็นสิ่งที่ใส่ง่ายมาก แล้วก็ใส่ได้ทุกวัน แล้วดูสีแล้วสีมันเข้ากับเด็กอะมูจินี่เข้ากับทุกวัยอะแล้วก็เหมือนแบบว่าเราใส่ยังไงก็ดูดีอะเพราะว่าสิ่งที่เซ็นทรัลมีคือมีทุกอย่าง เช่นแม่จะต้องซูเปอร์มาร์เก็ตแม่ต้องซื้อของที่เกี่ยวกับเด็ก แล้วก็มีชั้น6ที่เป็นเกี่ยวกับเด็ก แล้วก็ชั้น 7 ที่มีมูจิ จริงๆเขาจะมีชุด signature ที่พ่อแม่ลูกจะใส่เหมือนกัน ก็คือเสื้อกางเกงมูจิที่เป็นแบบชุดนอน ถ้ามาที่นี่ก็ได้ทุกอย่าง ของเล่นก็พาฝากน้องพอไปไว้อยู่ที่ชั้น 6 ของเล่นด้วย รู้จักที่ไปหมดเลยรู้สึกคุ้นเคย แล้วก็ไม่รู้สึกว่าเราห่วงลูก เพราะว่าเราจะฝากไว้ตรงไหนเนี่ยเราจะรู้เลย แล้วก็จะมีพี่เลี้ยงไปฝากไว้อะไรอย่างเงี้ยพอเหนื่อยๆก็มานั่งกินกาแฟ กาแฟอเมริกาโน่ อเมริกาโน่ร้อน2ค่ะ ค่ะ นี่ไงเขาก็จะมีแบบที่นั่งให้กินขนม แต่ส่วนใหญ่ก็จะบอกว่าไปทานข้าวก่อน เราก็จะทานข้าวกันไม่เกฮาวชั้นล่าง อาหารญี่ปุ่น แล้วก็ตรงในซูเปอร์ แล้วก็มากิน รู้ไปหมดที่นี่เรา เอ้าเราอยู่กับเซ็นทรัลชิดลมมาตั้งแต่เกิด เดี๋ยวเอาไปให้ครัวนาถก่อนนะคะ
น้องพอขอบคุณครับ น้องพอ thank you ครับขอบคุณครับน้องพอจะไปเลือกของเล่นเหรอเลือก
ขอบคุณครับ
จะเรียกของเล่นให้น้องพ่อแล้วก็ซื้อของเล่นให้แม่จ๋าด้วย
นี่ซื้อของเล่นให้แม่จ๋าด้วย
เหนื่อยอ่ะเหนื่อยน้องพ่อเหนื่อยค่ะ
โอ้โห
ฉันของเล่นอยู่นี่เอง
น้องพลอย
ใช่เลย
อย่าตื่นเต้นมากนะ ตื่นเต้นไหม
น้องพ่อตื่นเต้นนิดนึง
ตื่นเต้นนิดนึง
น้องพอตื่นเต้นนิดเดียว ว้าว
ว้าว
ดูได้แต่อย่าทำเขาเสียนะลูกเพราะเดี๋ยวนี้ต่อใหม่ไม่ได้ นี่น้องพอที่เราซื้อไปไว้ที่บ้านน่ะเป็นบ้านเลย
นี่ของคนอื่นนะ
ใช่นี่ของคนอื่นถ้าน้องพออยากได้น้องพอต้องต่อเองนะ น้องพอดูสิเต็มเลยอ่ะน้องพออยากได้แบบไหนนี่ EFT ได้
Daddy เราหา4
ครับ
ขวบกัน
หา4 ขวบกันน้องพอหาเจอไหมล่ะ
หาสี่ขวบกัน
ไม่เจอ
ไม่เจองั้นเดี๋ยวเอานี้ไปนะ
Daddy
ครับ
Daddy เราหา4 ขวบอ่ะ
ได้ไปหา4 ขวบด้วยแต่เดี๋ยวนี้เอานี้ไปด้วยเพราะว่าเดี๋ยวเราจะได้เขียน
อ๋อใช่อันนี้จะได้เขียนชื่อ
วันแม่นิดนึงน้องพอไปดูตรงนู้นดิรถเต็มเลย ข้างหลังนู้นเห็นไหมเลือกรถก่อนห้ามซื้อซ้ำนะแล้วน้องพอต้องอธิบายว่าทำไมถึงต้องซื้ออีกคันหนึ่งเพราะน้องพอมีเยอะแล้ว ถ้าน้องพออธิบายไม่ได้แต่ดีก็จะไม่ซื้อให้
เนี่ยมันไม่เท่ๆแบบเนี้ย
มันไม่เท่ๆแบบนี้เดี๋ยวดีดู
มันแต่ละคันนี้มันใหญ่กว่า
อ๋อ นี่คือการพยายามอธิบายเหตุผลนะ
แล้วก็มันเท่มาก
เพื่อที่ให้พ่อแม่ซื้อ อาจจะเป็นนิสัยเธอนะ
อะไรเร็ว
descriptive มาก
ไม่ก็เราสอนให้เขาบรรยาย
ใช่ใช่
I like it.
โอ้ย อะไรแต่
You like this one? เดี๋ยวนี้ต้องลองเปิดก่อนว่ามันเปิดได้ป่ะไม่งั้นจะเสียเวลา
มันไปเร็วนะมันจะชนคนนี้เอารถบังคับดีกว่า
อะไรนะคะ
เอารถบังคับ
เอารถบังคับดีกว่าเดี๋ยวดีน้องพอ
แน่ใจ
แน่ใจ
แล้วไฟจะหักเปล่า
อุ้ยก็หักอยู่แล้วไง
อะไรนะ
บอกโอ้ยมันก็หักอยู่แล้วสิ อันนี้ล่ะอันนี้ไหมอันนี้รถโม้ปูนเอาไหม
เออ เอาอันนี้ดีกว่า
อันที่เขาเลือกก็ดูดีอ่ะ
You like the fire truck, right?
Yes.
น้องพอรู้ไหมเท่าไหร่มาดูราคากันสิ
อะไรอ่ะ
ราคาเท่าไหร่อ่ะอ่านสิอันนี้ราคาเท่าไหร่
99 990
199 1990ถูกต้องเท่าไหร่รู้ไหม
เออเท่าไหร่
ไม่รู้
อ่านตัวเลขได้แต่ยังเรียงกันไม่ได้แพงไหม
หนึ่งถือว่าแพงไหม
ไม่แพง
อันนี้ก็บังคับนะเป็นเครื่องบินนะเลือกว่าจะเอาอันนี้หรือเอาเครื่องบิน
ต้องเอา3 อัน
โอ้โห
เอา
ต้องจำไว้ว่าละ3 อัน
น้องพอจำได้ว่าแบบเดี๋ยวนี้สัญญา
ลีละซี3 อัน
น้องพอแต่น้องพอไม่ได้บอกว่าอันละ1,900ไงลูก
ว่า3 อัน เล็กๆได้3คันลูก
ถ้าคันใหญ่ๆอ่ะคันเดียวเอาอันนี้หรือเอาเครื่องบิน
ว่าจะ เอาอันนี้
โอเคเอาอันนี้ก็เอาอันนี้ เบรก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 ข้างหลัง
แบกไม่ได้
นี่ไงเราก็ปล่อยมาตลอดเลย มาตรงเนี้ยเขาก็เล่นไปเล่นมากลับบ้านไม่เคยได้ของเล่น
โอเคได้
<laughs> มันเล่นจนหมดแล้วโอ้ขอบคุณค่ะ
เราเลือกอันนี้มากันนะครับในที่สุดสรุปออกมาก็คือเลือกอันนี้มันเป็นเหมือนกับป้ายบิลบอร์ดอะแล้วมันสามารถเขียนได้เป็นตัวหนังสือน้องพอยัง
นี่ไง
ไม่สามารถเขียนได้แบบเป๊ะๆนะครับแต่อย่างน้อยก็ถือว่าเขาได้เรียนรู้ไปด้วย
แต่ล่าสุดเขาก็พยายามจะเขียนโปสการ์ดมาให้คุณย่าไง
ใช่
เดี๋ยวก่อนว่าติดหัวใจ
โอเค
ติดหัวใจ ถูกต้องถูกต้อง โอเค
โอเค ถ้างั้นเราเขียนต้อนรับเทศกาลวันแม่กันดีกว่าดีไหมผมจะพยายามนะจะลองเขียนดูว่า I love mom หรือไม่ก็เขียนอย่างน้อยเขียนว่า love mom โอเค ทุกคนตามสบายอีก4 ชั่วโมงเจอกัน <laughs> อย่ามาเร่งรัดงานศิลปะเข้าใจไหม
อีพ่อเริ่มเครียด
ก็จะเป็นการที่เขียนว่า love mom โดย mom เขียนว่ารักแม่โดยแม่
เมื่อวานนั่งกัน3
กดดัน
ชั่วโมงที่บ้านอ่ะ
ใช่เมื่อวานก็ต่อเลโก้กัน
โอ้ อีไม่กิน
ใช่
มันมีไม่กี่อย่างหรอกนะฮะที่จะดึงเด็กออกจาก
ทีวี
หนึ่งในนั้นคือของเล่นดีๆหรือเลโก้อย่างเงี้ยช่วยได้มาก เพราะฉะนั้นก็
ใช่
เลยลงทุนน่ะแล้วเวลามาที่นี่ก็จะแบบเขาก็จะมีต่อเซตไว้ให้ดู แล้วก็ มีโปรโมชั่นด้วย
อัน love เป็นสีนี้นะ
เลยอ่ะแม่จ๋า
เราต้อง ต่อล่างตัวรถก่อน
ครับ จะเสร็จไหมวันนี้รถเนี่ย
ไม่เสร็จหรอกจ้ะและนี่ก็คือทั้งหมดของ Central TV นะครับ ยังไงเจอกันเดือนหน้า น้องพอเป็นคนต่อหรือ daddy ต่อ
เดี๋ยวเดียงต่อให้อันนี้ไม่เสร็จเลย
อันนั้นยังไม่เสร็จเลย แต่ว่าอันนี้เสร็จแล้วนะครับ
สวยมากเล
นี่ภูมิใจเสนอ
ย
ปึ้ง นี่ I love mom ก็นี่แหละครับต้อนรับเทศกาลวันแม่นะครับ ต่อมาก็จะหน้าตาเป็นแบบนี้ แล้วแต่ความคิดสร้างสรรค์ของเรา ซึ่งผมว่านี่ก็เป็นความสนุกของเลโก้คือมัน free form อ่ะ
อืม
มันทำตามเขาก็ได้ หรือจะทำนอกกรอบแบบเราก็ได้ เป็นของขวัญกับลูก
เดี๋ยวดี
แล้วก็ได้เป็นของขวัญให้กับแม่ด้วย
หาล้อยังต่อไม่เสร็จเลย
คุ้มจ้ะ ประหยัดไปครึ่งหนึ่ง Happy Mother's Day นะครับ
หา ล้อยัง
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณคร
ไม่เจอเลัย
บ
งั้นดูดิ ก่อนเราจะเล่นไฟคักเราไปกินข้าวก่อนแล้วค่อยกลับบ้านโอเคไหมครับ
ให้จ่ายตังค์แล้วเหรอ
จ่ายตังค์แล้ว เป็นเด็กซื่อสัตย์ผมเลี้ยงลูกดีเห็นไหมทุกคนเชื่อผม
เดี๋ยวเราลงไปกินเกรฮาวกันนะเดี๋ยวดี
อ๋อมันไฟไหม้ อ่ะเกรฮาวก็ได้นึกอะไรไม่ออกก็เข้าเกรฮาวครับ กินได้ทุกอย่างอ่ะถ้างั้นไปเกรฮาวจบไป
ไป
น้องพ่อเราไปกินข้าวร้านอะไรอ่ะรู้ชื่อเปล่า
ไม่รู้
นี่ไงเกรฮาวลูกปะเข้าไปเลย
เอาน้ำนมจัมโบ้เย็น
เอานมชมพูเย็น ผมเอาใช่ก๋วยเตี๋ยวห่อหมูสับนี่แหละครับ เอาข้าวมันไก่น้องพอเนาะ
โอ้ยน่ากินจังเลยอ่ะ
ว้าว thank you ครับ
เยี่ยมครับ
อร่อยไหม โอ้ยอร่อยมาก
น้องพอน้ำหนึ่งสามไม่งับเข้าปากได้ดีแล้วนะหนึ่งสองสาม กลัว daddy แย่ง
โอ้ย ของโปรด daddy มาแล้ว
เงี้ย
หมดเด็ดนี่มาแล้วอ่ะ
ใช่ของโปรด daddy มาเลย ผมเป็นคนซ้ำซากอะฮะชอบอะไรก็อยู่กับสิ่งนั้น มาทีไรก็แบบนี้เหมือนกันเหมือนเซ็นทรัลชิดลมอย่างเงี้ยอยู่ด้วยกันมาจนเนี้ยเมื่อกี้เดินผ่านป้ายมาแล้วแบบว้าวเขาฉลอง 75 ปีก็อย่างที่อันบอกตั้งแต่แรกมันเป็นภาพความทรงจำของครอบครัว
ไอ้ดี บ้า
ของเราเยอะแยะมากมายเต็มไปหมดเลยผมว่ามันมีภาพความทรงจำของเราตั้งแต่เด็ก ตั้งแต่โตจนเรามีครอบครัวเราเองลูกเรายังมาโตที่นี่อีกช้อปปิ้งก็ช้อปปิ้งที่นี่จริงๆซูเปอร์มาร์เก็ตก็ซูเปอร์มาร์เก็ตที่นี่โทษนะซื้อข้าวสารยังซื้อที่นี่เลยก็โตที่นี่แล้วก็ งานยังทำที่นี่เลยฮะ งานพิธีกรอีเวนต์แรกในชีวิตผมก็คือเซ็นทรัลชิดลมนะ ขอบคุณที่จ้างผมด้วย <laughs> และอย่าหยุดจ้างผมด้วย
ดูปูบ้า
เพราะว่าหลังจากคุณจ้างผม
ดูปูบ้า
ผมก็เอาเงินคุณมาช้อปปิ้งที่นี่อยู่ดีแหละ <laughs> ช็อปกินเที่ยวเล่นทุกอย่างเกิดขึ้นได้ที่นี่ทั้งหมดนะครับ ใครที่ดูอยู่ก็ติดตามกันนะฮะ ก็จะมีแบบธีมพิเศษพิเศษกันแบบนี้นะครับในแต่ละเดือนนะครับทาง Central TV ก็อย่าลืมติดตามนะครับ ช่อง Central Department Store ทาง Facebook แล้วก็ช่องทางโซเชียลต่างๆของ Central กันละกันนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามกันไว้ แล้วก็เราจะได้เจอกันหรือตามรอยช็อปด้วยกันช็อปแบบอันแบบจ๋าแบบพอ หรือผมก็จะตามเพื่อที่จะได้ช็อปแบบคุณเหมือนกันนะครับแล้วไว้เราเจอกันที่เซ็นทรัลนะครับ เป็นไงครับวันนี้เต็มอิ่มมากเลย อิ่มทุกอย่างรวมถึงอิ่มท้องด้วยนะฮะ ก็เรียกว่าตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์จริงๆสำหรับทุกครอบครัวแล้วก็ครอบครัวอันด้วยนะครับ แล้วก็อยากจะบอกนะฮะว่าเซ็นทรัลชิดลมเขายังมีโซนปรับปรุงใหม่ด้วยนะมาแล้วแบบตื่นตาตื่นใจมากตรงทางเชื่อม่
ใช
ชั้น 2 ของเซ็นทรัลชิดลมที่จะเดินไปเซ็นทรัลเอมบาซีเขาเรียกว่า
มันเป็น Public Market at Central ชิดลม ซึ่งมีอาหารน้ำขนมเยอะมากมายเลย
ใช่ ก็สนุกสนุกกันครับ ก็มีสิ่งใหม่เสมอนะฮะ ถึงจะมาแบบทุกอาทิตย์ผมยังรู้สึกว่ามันแบบเดี๋ยวนู่นเปลี่ยนเดี๋ยวนี่เปลี่ยนมีนู่นเพิ่มนี่เพิ่มตลอดเวลานะครับ ก็ติดตามแล้วกันนะครับว่าครั้งหน้าเราจะเจอกับใครนะครับ ใครจะมาเป็นแขกรับเชิญพิเศษใน EP หน้านะครับของ Central TV แบบนี้นะครับ ก็อย่าลืมนะกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันนะครับสำหรับช่อง Central Department Store ทั้งทาง Facebook แล้วก็ YouTube ด้วยเช่นกันนะครับ แต่ว่าวันนี้เดี๋ยวเราสองคน
ลาก่อนนะคะ
ใช่บ๊ายบายนะครับ รถมารอแล้ว น้องพอบ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย ส่งจูบส่งจูบ
สวัสดีค่ะ
ไปแล้วครับ